สวัสดีครับ ผมนายธีรศักดิ์ เผยพิมาย ม.6/13 เลขที่ 21 วันนี้จะมาพูดเรื่องงานครั้งที่ 2 เรื่องการเปลี่ยนแปลงประชากร พจนานุกรมศัพท์สังคมวิทยาฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายของการเปลี่ยนแปลงประชากรไว้ดังนี้ จำนวนคนที่เพิ่มหรือลดลงในประชากร ณ ที่ใดที่หนึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็นับรวมผลของการย้ายถิ่นเข้าด้วย ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติก็ต้องแยกผลการย้ายถิ่นออกด้วยการเปลี่ยนแปลงในการ แจกแจงลักษณะต่างๆ เช่น เพศ อายุ สถานภาพสมรส ของคนที่ร่วมกันเป็นประชากรที่ใดที่หนึ่ง ชัยพล ทรงสุทธวงศ์ 2548 ให้ความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากร ผลของการเปลี่ยนแปลงประชากรทำให้องค์ประกอบประชากรเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยสาเหตุมี 3 ประการ คือการเกิด การตาย การย้ายถิ่น องค์ประกอบประชากรที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงประชากร 3 ประการคือ 1. การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ 2. การตาย 3. การย้ายถิ่น การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ การเกิดในกรรมวิธีการคลอดออกจากครรภ์มารดาแบ่งออกเป็น 2 แบบคือ 1. การเกิดมีชีพ เป็นการคลอดของทารกคลอดออกทางครรภ์มารดาไม่ว่าจะครบกำหนดหรือไม่ แต่ถ้าคลอดออกมาแล้วอยู่รอดเพียง 1 วันก็ถือว่าเกิดมีชีพทั้งนั้น 2. การเกิดไร้ชีพ เป็นการตายของทารกก่อนคลอดหรือระหว่างคลอด โดยที่เป็นการคลอดหลังจากสตรีตั้งครรภ์ได้ 5 เดือนไปแล้วทารกนั้นตายก่อนหรือตายในขณะคลอดปกติ สตรีแต่ละคนมีความสามารถในการทำให้เกิดกำเนิดบุตรไม่เท่ากัน วิสัยสามารถของสตรีที่จะมีบุตรได้เจริญวัยเจริญพันธุ์เรียกว่าความสามารถในการมีบุตร จำนวนบุตรที่เกิดขึ้นจากบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดเรียกว่าภาวะเจริญพันธุ์ การศึกษาภาวะเจริญพันธุ์ให้มาตราการวัดหลายมาตรานิยมให้มาก ได้แก่ 1. อัตราการเกิดหรืออัตราการเกิดอย่างหยาบ หรือจำนวนคนเกิดในแต่ละปีแต่ประชากรในวัยกลาง 1,000 คนมีประโยชน์ในการชี้ให้เห็นผลกระทบภาวะเจริญพันธุ์ 2. อัตราการเจริญพันธุ์ทั่วไป หรืออัตราที่หาได้จากจำนวนคนเกิดในหนึ่งปีต่อสตรีในวัยเจริญพันธุ์ 3. อัตราการเกิดเจริญพันธุ์ตามหมวดอายุของสตรี คือจำนวนเด็กที่เกิดจากสตรีในแต่ละหมวดอายุในวันเจริญพันธุ์ในหนึ่งปีต่อสตรี 1,000 คน ในหมวดอายุเดียวกัน ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญพันธุ์ 1. อายุแรกสมรส 2. ระยะเวลาที่อยู่ร่วมกัน 3. ความพอใจในบุตรที่เป็นเพศชาย 4. ระดับค่าครองชีพและค่าใช้จ่าย 5. ค่านิยมเรื่องขนาดของครอบครัว 6. ขนบธรรมเนียมและภาษา 7. ที่อยู่อาศัยที่อยู่ในเมืองและชนบท 8. ทัศนคติและการปฏิบัติตนในการคุมกำเนิด 9. นโยบายรัฐ 10. การเข้าร่วมแรงงานและประกอบอาชีพของสตรี การตาย การตายคือการสูญสิ้นอย่างถาวรของหลักฐานทั้งมวลเกี่ยวกับการมีชีวิตในขณะหนึ่ง ภายหลังการเกิดการตายทำให้ประชากรมีขนาดเล็กลง และทำให้ประชากรเปลี่ยนแปลงในด้านองค์ประกอบและการกระจายตัวเชิงพื้นที่ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภาวะการตาย 1. ภัยธรรมชาติและการขาดแคลนอาหาร 2. โรคระบาด 3. ภาวะเศรษฐกิจ 4. ภาวะทางสังคม 5. การแพทย์และสาธารณสุข 6. ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี 7. อุบัติเหตุจากคมนาคม 8. สงคราม การย้ายถิ่นฐาน การย้ายถิ่นหมายถึงการเคลื่อนย้ายทางพื้นที่ หรือการย้ายเชิงภูมิศาสตร์ สำหรับการย้ายถิ่นนั้นเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนสถานที่อยู่ปกติ เราเรียกหน่วยการปกครองที่อยู่ถิ่นมาจากว่าถิ่นฐานเดิมและสถานที่ที่อยู่ไปอยู่ใหม่ว่าถิ่นฐานปลายทาง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการย้ายถิ่น 1. ปัจจัยที่เป็นแรงผลักดัน 2. ปัจจัยที่เป็นแรง